มันคืออย่างนี้มันขึ้นจาก หกหมื่น อ่ะเป็น สองแสน เนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาครับจะเป็นดาว TikTok ทันทีครับเราก็ต้องมีอะไรดีวะ เราจะเป็นมาครับเราจะเป็นดาว TikTok ทันทีมันก็ต้องมีคนมาถ่ายผมครับว่าผมทำงานยังไงอ่า โอ้น่ากินมากๆนะครับเนี่ย หมายถึงตอนนี้ทำอะไรเหรอ อาชีพแบบเป็นครีเอทีฟอ่าเป็นครีเอทีฟเป็นครีเอทีฟรายการแล้วตอนนี้มาเป็น creative marketing อยู่ช่อง ช่องหนึ่งคือ TikTok ที่เล่นเนี่ย ตอนแรกเลยอะเล่นเพราะว่าอกหัก แล้วพอเราอกหักใช่ปะ เราเป็นคนดื่มอยู่แล้ว เวลาเมาอ่ะเช้ามามันจะมีโพสต์เน่าๆทุกคนก็เป็นอ่ะเวลาเมามันจะต้องเสียศูนย์อ่ะไม่โพสต์เพลงเศร้าก็โพสต์เป็นโพสต์อะไรเน่าๆที่แบบเช้ามาเราจะเขิน เราก็เลยแบบ หนีแพลตฟอร์มในความเศร้ามาเล่น TikTok โอ้ตอนแรกไม่มีคนดูเลยทำแบบไม่มีคนดูเลยแต่ก็ทำ เพราะเราชอบเราอยากทำเราเหงา ทำเพื่อดำรงชีวิตทำเพื่อเพื่อให้มันผ่านชีวิตของเราคลิปที่คนดูเยอะที่สุดเลยนะล่าสุดเลยน่าจะห้าล้านนะ อันนี้คือไอ้เกาหลีเหนือเกาหลีใต้
เคยได้ยินเรื่องเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ไหมครับผมกับแม่ผมเนี่ยครับเป็นครับอยู่ด้วยกันไม่ได้ครับคุยกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันจะทะเลาะกันแม่ผมเป็นเกาหลีใต้ครับเขาจะใช้ชีวิตอยู่แต่ชั้นล่างครับส่วนผมเนี่ยเป็นเกาหลีเหนือใช้ชีวิตอยู่แต่ชั้นบนเวลาเขาจะแบ่งอาหารผมเนี่ยเขาก็จะเอามาวางไว้ตรงราวกระไดครับเพราะเราจะไม่ซ้ำล้ำเส้นแดนกันผมเลยต้องซื้อของทุกอย่างมาอยู่ข้างบนครับเพื่อดำรงชีวิตดูครับกินข้าวเพิ่งเสร็จกินเยอะมากๆเลยครับ อ่า ผลประกอบการภายในวันที่เก้านี้นะครับเดี๋ยวมันจะเพิ่มอีกครับเนี่ย มาเห็นไหมครับผมต้องซื้อของทุกอย่างเตาแก๊สเอ่ยซิงค์ล้างจานหม้อกระมังชามไหอยู่ข้างบนหมดเลยครับเพราะผมต้องดำรงชีวิตอยู่ข้างบนทีวีตู้เย็นก็อยู่ข้างบนและนี่ครับตู้เสื้อผ้าพอเวลาเลิกกับแฟนก็เลยมาแปลงเป็นที่เก็บจาน
ขึ้นมาก็จะเห็นเห็นป่ะว่า เราจะมีทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วแม่เห็นไหมว่า เห็นไหมแม่เขาจะมีความแบบอย่างนั้นอะ
แกมัสมั่นเนี่ยจะกินไหมเนี่ย มา
จะเรียกยังไงเขามีความแบบไม่ค่อยเข้าใจเราอะ เห็นไหมขึ้นมานี่ก็ลำบากกันแล้วใช่ป่ะ เราก็เลยแบบแยกกันอยู่ เราก็เชื่อว่าคลิปนี้มันดังได้เพราะว่ามันต้องโดนใจใครหลายๆคน เชื่อว่าหลายๆครอบครัวเป็น ไม่ถูกกับแม่เขาเรียกว่าไงอยู่ด้วยกันแล้วมันจะไม่รักกันแต่ที่ยิ่งห่างจะยิ่งรักยิ่งคิดถึงใช่ คลิปหนึ่งจะเกิดขึ้นจากกับข้าวหมด คือไอเบียร์เนี่ย มันกินทุกวันอยู่แล้วกินทุกวันจริงๆแล้วไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเองนะในการกิน กินเพื่อให้หลับ เพราะเราคิดมากสมองเราจะคิดตลอดเวลาทีนี้มันนอนไม่หลับทั้งเรื่องการงานเศรษฐกิจการเมือง จู่ อะไรอย่างเงี้ย มันคิดมากเราจะนอนหลับไม่ค่อยได้เราก็เลยกินเบียร์เพื่อให้มันหลับ แต่คลิป TikTok ทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็คือกับข้าวหมด เราก็จะทำเราก็แค่คิดว่าเราจะทำกับข้าว อะไรกินดีในวันพรุ่งนี้ แล้วก็แค่คิดว่าจะนำเสนอออกไปแบบไหน คือคลิปทำกับข้าวมันก็เยอะแยะแหละแต่เราก็แบบแค่ว่า
มาครับผมได้เศษเนื้อมาอีกแล้วครับโลร้อยแปดสิบบาทวันนี้เราจะมาทำเขียวหวานเนื้อตุ๋นนะครับเริ่มจากเอาเนื้อไปตุ๋นครับ
เราจะเล่ามันออกมาแบบไหนมากกว่า เอออย่างเช่นถ้าสมมุติเราจะทำหูหมูแบบเนี้ยเนี่ยแบบจานเนี้ย เราก็ต้องคิดว่าเอ้ยเราจะจะจะเล่ามัน ใส่ story ให้มันไปอะ ว่าเราจะเล่าออกมาเป็นแบบไหนเพื่อที่จะทำเมนูนี้เฉยๆมันสนุกไง พอทำแล้วกลายเป็นว่าพอทำแล้วเราได้กินเองแล้วทำแล้วมีคนดูมันสนุก มันกลายว่ามันสนุก แล้วอย่างที่บอกผมจะบอกนะผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะ ผมรู้สึกว่าเป็นเพื่อนนะ อาจจะไม่ไม่ได้เป็นเพื่อนที่จะมานั่งคุยกันแบบนี้นะแต่มันเป็นเพื่อนที่แบบ เป็นเพื่อนในในตัวอักษรอะ ผมรู้สึกว่าเป็นเพื่อน ผมตอบไงผมบอกผมชอบอ่านคอมเมนต์แล้วผมตอบคอมเมนต์หมดนะเพราะผมเหงาแล้วผมรู้สึกว่าผมมีเพื่อน ยิ่งช่วงนี้โควิดอะ เรายิ่งไม่ได้เจอใครมากมายผมยิ่งเหงาเลยนะชีวิตผมไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ย มีแม่แหละแต่ก็แบบคุยกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ก็เลยแบบ เราไม่สามารถแชร์เรื่องอะไรให้ใครได้ มันก็เหงากลายว่าผมเล่น TikTok นี่กลายว่าเออเรามีเพื่อนนะ เราก็นั่งอ่านคอมเมนต์ เขาก็คุยให้ฟัง เออเราก็พิมพ์ตอบผมตอบจะตอบให้ทุกคอมเมนต์ให้ได้อะอันไหนแต่ถ้าอันไหนคอมเมนต์ไม่ดีอะไรเงี้ยผมก็ไม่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 ตอบไม่ตอบโต้เขาก็เฉยๆเออขอพูดได้ไหมเรารู้สึกว่า สังคมทุกวันนี้มันกลายเป็นว่า พอยกแพลตฟอร์มสังคมของเราไปอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอะสังคมโซเชียล อยากบอกว่ามันกลายเป็นว่าเราจะพิมพ์อะไรเนี่ยมันเหมือนพิมพ์อะไรก็ได้เนาะมันกลายเป็นว่าไม่คิดถึงอะไรเลยในการพิมพ์อะ ซึ่งอยากจะบอกว่าการที่คุณมาพิมพ์อะไรที่มันไม่ดีอะผมรู้สึกว่ามันมันสะท้อนตัวคุณนะ สำหรับผมมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์กับผมเลยหรือว่ากับคนอื่นอะก็แล้วแต่แต่เรารู้สึกว่ามันสะท้อนกับตัวเขาเองนะ ทำเมื่อไหร่ถึงจนถึงเมื่อไหร่ผมว่าผมก็จะทำไปเรื่อยๆเพราะว่ามันคือมันคือชีวิตผมแท้ๆเลย มันคือมันเป็นเราจริงๆไง มันเลยรู้สึกว่ามันไม่ยากมันไม่ฝืนอะไรเลยมันสนุก ก็เข้าใจนะพวกก็คงคิดว่า มึงทำมาหาแดกอะไรเนี่ยเนาะแบบ <laughs> มานั่งกินเบียร์ทำคลิปอยู่เงี้ยก็คงคิดแหละว่ามึงจะทำมาหาแดกอะไรเออจะทำมาหากินอยู่คือตอนทำงานที่รู้สึกว่าเครียดและกดดันที่สุดคือตอนนั้นทำงานกับพี่วูดดี้ ตอนนั้นทำรายการ ทั้งอะไรนะโอเบบี้เนาะกับ I am Jack โหปัญหาเยอะแต่ทุกครั้ง ทำงานด้วยกันมันก็ก้อมแก้มก้อมแก้มแล้วออกมาได้โอ้แล้วดีแล้วชอบ แล้วมันเป็นประสบการณ์ขอบอกเลยแบบมองกล้องแบบมันเป็นประสบการณ์ที่แบบที่สุดแล้วนะเว้ยในการทำรายการของผมแบบว่าโอเบบี้อย่างเงี้ย I am Jack เงี้ยสนุกโคตรสนุกเลยเนาะมันแบบ มันสนุกจริงๆเป็นช่วงเวลาที่ผมสนุกมากๆเลย เนี่ย คืออย่างที่บอกนะเวลาเวลาเราทำงานอะไรก็แล้วแต่ ขอให้มันทำให้มันแบบสุดๆเลยนะ พอเราทำสุดใช่ปะ มันจะดังไม่ดังเราไม่รู้ แต่เรา มากลับย้อนดูผลงานของตัวเองอะ แม่งอมยิ้มนะเว้ย <laughs> จริงๆ
ทำดีก็ต้องมีคนมาถ่ายนะครับเวลาผมทำผมทำแบบไหน
นี่คือเจ้าของเพจเพื่อนพ้อง เขาจะคุยกับผมเลยนะครับว่าวันนี้ ผมเนี่ย ทำงานแบบไหน
แห้งคั่วแห้งแบบนี้ครับพอเริ่มแห้งเสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมแล้วก็พริกแห้งครับ
อ่า